ทำไมแกพกปืนเนี่ยเหรอ
อาเจียนเป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรเนอะ
ปลอดภัยนะ
แล้วพี่อ่ะ
โดนถาไปนิดหน่อย
อดทนหน่อย พวกมันมากันเยอะเลย
ฉันคงทนได้ไม่นานหรอก
อย่ากลัวยืนท่านี้ข่มพวกมันเท่สุดๆเท่แบบมนุษย์เขาไม่เท่กันเลย อดทนหน่อย
ยังไงวะ
ขอโทษค่ะคุณฉางจิ้งพวกเราทำพลาด
ชิมาเก๊า
ว้าว รู้ซะไม่กล้ามาอยู่เลย
โอ้โหแขกเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย
พี่เจี้ยน
นายชื่ออะไร
อ๋อพออาจิน อาลั่วร่วมมือกับหน่วยอินเตอร์โพลของเรา
อาจารย์ ร่วมมือกับพวกเขาเราอาจชนะนะครับ
แกใช่อะไรคิดวะเนี่ยฮะ
ที่จริงเหตุผลที่พวกเราพาอาลั่วมาเพราะเราหวังว่าคุณจะร่วมมือกับหน่วยอินเตอร์โพล สู้กับ DOA
ไม่ต้องพูดมากโชคดีเท่าไหร่แล้วที่ครั้งก่อนพวกเรารอดมาได้ฮะถ้าคุณอยากจะรบแล้วก็เชิญรบกันเองเถอะไม่ต้องมาชวนผมนะ เจียงบื้อแกอยู่ที่ไหนเนี่ย
เจียงบื้อมาแล้วสร้างหุ่นยนต์มาตั้งแพงตั้งชื่อเจียงบื้อ สร้าง
โอ้โห เหมือนหัวกะโหลกเดินได้เว้ย
มันคือหุ่นคนรับใช้รุ่นล่าสุดเนอะเพื่อใช้ที่เกาหลีส่งมาให้ใช้แต่มันน่ะ Made in China คู่มือการใช้หนาจะกับหมอนอ่านยังไม่หมดเลยเนี่ย
แปลงร่างได้ไหมเนี่ย
คือหุ่นยนต์ไม่ใช่ไอ้มดแดงจะรับชาหรือกาแฟดีครับ
เรียกฉันว่าเจ้านายสิเจียงบื้อไม่มีมารยาทเลยนี่แขกยืนอยู่ทำไมไม่ถามแขกก่อนว่าจะเอาอะไรเล่า
ไม่เห็นมีแขกมีแต่จีนผมชื่อว่าเจียงบื้อถ้าต้องการอะไรผมจะจัดให้ผมชงชานวดจับเส้นซักผ้าหุงข้าวได้หมดเลยครับ
ได้งั้นชงชาจับเส้นซักผ้าหุงข้าว
สั่งสักกูทำไม่ทันชงชาก่อนก็แล้วกัน ดื่มไม่อร่อย ต่อไปนวดจับเส้น
เดี๋ยว ทำอะไรอย่า
นวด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 แล้วก็ซักผ้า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 
นะ ไม่ใช่จับเส้นแล้วนี่เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยว
นวดจับเส้น
พอแล้วพอ
ยังไม่เสร็จเลยจะพอได้ยังไงนวดจับผ้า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 นวดจับเส้นซักผ้านวดจับเส้นซักเส้น
พวกมึงนี่บอกว่าต้องสั่งเจียงบื้อทีละอย่างไม่งั้นมันจะบื้อเลยล่ะ ดูดิเจียงบื้ออย่าเพิ่งพังนะเฮ้ยเดี๋ยวอดทนหน่อยสิอย่าเพิ่งพัง
หุงข้าวไม่ทันแล้วพัด เลยแล้วกันพัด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 
อดทนไว้ก่อนเจียงบื้ออดทนไว้ก่อนนะ
อดทนไม่ไหวแล้ว
เจียงบื้ออดทนไว้ มันสิ้นลมไปแล้วล่ะเอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนฉันจะไปเยี่ยมพี่เวยนะที่นี่เป็นบ้านใหม่มีค่ายกลอีกเยอะที่ฉันยังไม่ชินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเธอเดินมั่วๆล่ะมันงั้นไม่รับผิดชอบนะเอาละไปก่อน
ค่ายกลเหรอผมหอบได้ไหมเล่า
อาจารย์
นี่เหรออินเตอร์โพล เฮ้อห่วย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday พี่เวยแกขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะ
อืม
เจ็บหรือเปล่าเนี่ย
โยโอ้ย เจ็บถึงไส้ติ่งเลยว่ะ
ขอโทษนะที่พี่ต้องเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย
อาลั่วบอกว่าที่เขามาเที่ยวเนี้ยที่จริงเขามาเพื่อขอให้นายช่วยอะนะ
ฉันกับมันอายุรวมกันก็เป็น100 ปีทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยเราจะตายได้
แต่ว่าพวกมันน่ะยามศักดิ์ศรีพวกเรามากเลยรู้ไหมถ้าหากว่าฉันไม่จัดการคงได้นอนแก่ตายอยู่ในบ้านแน่เลย
โอ้พี่แก่คนเดียวพี่รุ่นชอบราเดอร์แล้ว
ช่วงนั้นกูดังมากเลยนะเว้ย ถึงมันจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่ฉันจะต้องเอาชนะช้างจิ้งให้ได้นายจะต้องช่วยฉัน
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
นี่ไหมเล่า
เฮ้ยเดือยใครเนี่ย
ไม่ใช่เดือยอาลั่วให้ฉันมา
พักหลังจะเห็นพี่กับมันอยู่ด้วยกันถ้ามันชอบพี่มากนะแล้วก็ให้ตัดนิ้วจริงให้พี่เลยสิจะให้นิ้วปลอมทำไมเล่าน่าเบื่อจริงฉันกลับก่อนละ ดื่มกาแฟไปแล้วกันนะ
นายยังไม่ทันได้ดูเลย
เซ็ง
เจ้านายกาแฟมาแล้วครับ
เรานี่ไปเสียบซี่เฉียงมือ
เกลียดชื่อนี้เป็นบ้าเลย
อาจารย์ ผมรู้ว่าครั้งนี้อาจารย์โกรธมาก แต่ได้โปรดฟังผมก่อน ผมจำได้ตอน7 ขวบ อาจารย์พาผมกลับบ้าน คำพูดแรกที่อาจารย์พูดกับผม คืออย่ากลัว คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของเธอ ผมยังจำคำพูดนี้ได้เสมอ บอกตามตรง ผมรู้สึกว่าอาจารย์คือพ่อ อาจารย์สอนผมให้เป็นคนเชื่อมั่นซื่อสัตย์กับตัวเอง ผมอยากให้อาจารย์รู้ไว้ ว่าตั้งแต่เด็กแล้ว ผมไม่คิดเป็นเซียนพนัน แต่ผมอยากจะเป็นตำรวจที่ดี
ดราม่า
พรุ่งนี้ผมจะไปกรุงเทพกับทีมอินเตอร์โพล เพื่อจับผู้จัดการบัญชีของ DOA ชื่อเสี่ยวมา
อะไรเนี่ยน้ำอะไรเอาน้ำตาหุ่นยนต์พอเจียงบื้อ จะร้องไห้ทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ยฉันเพิ่งจะเสียเงินอัปเกรดให้แกเป็นหุ่นนักรบทรานส์ฟอร์เมอร์มาเนอะแต่แกนี่ดันร้องไห้เป็นเด็กไปได้เอางี้จะซื้อตั๋วให้แกไปเที่ยวเมืองไทย แกกับศิษย์ฉันจะได้ไปกู้โลกด้วยกันยังไงดีมะ
จะแดกดันได้ไหมครับผมแค่บอกน้ำตาแตก
ฉันก็เตือนแกแล้วอย่าดูซีรีส์เกาหลีมากเกินไปฉันเห็นวันๆแกแต่นั่งดูซีรีส์เกาหลีอย่างเอาเป็นเอาตายหลายอารมณ์เหลือเกินเห็นเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ร้องไห้อินยังกับเป็นนางเอกในเรื่องซะเองอย่างนั้นแหละปะโถเอ้ยถามจริงๆอะถ้าพ่อแกตายเนี่ยจะเศร้าอย่างนี้ไหมฮะโธ่
ผมไม่มีพ่อ
อ้าวลืมไป เป็นไรเนี่ย เฮ้ยแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะด่าแค่นี้ก่อนเป็นเจ้าเข้าเลยอย่างนั้นเหรอฮะเจียงบื้อบ้าไปแล้วเหรอถ้าขืนคราวเนอะยังทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็รับรองได้เลยฉันจะเตะก้นแกให้ไปนั่งดูซีรีส์อยู่บนสวรรค์โน่นเลยเนอะ
สวรรค์คืออะไรขอคิดนิดนึง อ้อไม่มีสวรรค์สำหรับหุ่นยนต์
งั้นเปิดคลิปต่อเลยหมดอารมณ์เลยนะเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวบิ้วให้
พรุ่งนี้ผมจะไปกรุงเทพกับทีมอินเตอร์โพล เพื่อจับนักบัญชีของ DOA ชื่อเสี่ยวมา กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อฉางจิ้ง ตั้งแต่ผมยังเด็กอาจารย์คอยปกป้องผม ผมหวังว่าในภารกิจครั้งนี้ ผมจะได้ปกป้องอาจารย์ ขอบคุณครับพ่อ
กู โดนบ้างแล้ว เพราะคำว่าพ่อ
ดราม่ากว่าเราอีก เช็ดน้ำลายกับขี้มูกครับ
เฮ้ย น้ำตาเว้ยน้ำลายบ้านป้ากันดิอย่างบื้อนี่ คราวหน้าถ้าเห็นฉันเป็นแบบนี้อีกแล้วก็ ลบข้อมูลไปจากความทรงจำเลยนะ เพราะถ้าทุกคนเห็นแกยิงกล่องที่ช่วยฉันแบบนี้ฉันจะเอาหน้าไปซุกที่หีบไหน
แม่งเอาใจไม่ถูกเลยเที่ยวพารากอนดีกว่า
ฉันดูซื่อบื้อไหมเนี่ย
บื้อกว่าเจียงบื้ออีก
ฉันยังไม่ได้สั่งให้แกไปเลยนะ หน้าตาไม่ดียังจะดื้อไอ้บื้อ กรุงเทพประเทศไทย สำนักงานใหญ่อินเตอร์โพลในไทย
นับแต่คุณเกาตายไป ฉางจิ้งก็เป็นคนเข้ามาควบคุม DOA ทั้งหมด ตอนนี้ DOA แข็งแกร่งขึ้น ฉางจิ้งย้ายสำนักงานใหญ่ไปไว้บนฟ้า กินพื้นที่น่านฟ้าของหลายประเทศ การจับกุมแทบเป็นไปไม่ได้เลย
เสียใจด้วยฉันชนะอีกแล้ว
คุณฮันชนะ
หนทางเดียวที่จะล่อเธอออกมาจากที่ซ่อนคือต้องตามหาญาติของคุณเก่าชื่อเซียวมา และเพื่อป้องกันตัวเองเซียวมาเก็บเงิน 1,500 ล้านเหรียญเอาไว้ตลอด แหล่งข่าวแจ้งว่าเซียวมาไปกรุงเทพ แต่เขาไม่เคยใช้บัตรเครดิตหรือธนาคารเราจึงตามหาเขาไม่เจอ
อุตส่าห์มาถึงกรุงเทพเขาอาจจะนัดพบใครสักคนก็ได้
หรือว่าเขาอาจจะเก็บเงินไว้ที่นี่
1,500 ล้าน เขาคงขนไปไม่หมดแน่และเขาจะขนวิธีไหน เขาเป็นคนฉลาดมาก ไว้ใจแต่ตัวเอง ผมคิดว่าเขาต้องซ่อนเงินผ่านอินเทอร์เน็ต
เรื่องอื่นนะฉันไม่กลัว กลัวแค่ DOA จะเจอเขาก่อนเรา
พ่อคะทีวีเมืองไทยไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่โฆษณาหนูอยากจะกลับโรงเรียนแล้วอ่ะ
แต่ลูกบอกพ่อเองไม่ใช่เหรอว่าพวกครูทำตัวน่าเบื่อจะตายไปอ่ะ
แต่ที่โรงเรียนเพื่อนๆหนูน่ารักนะ
แล้วพ่อล่ะไม่น่ารักบ้างเหรอลูก
ครูสอนไว้ว่าพูดโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะพ่อ
ถ้าโกหกแล้วทำให้พ่อรู้สึกดีก็โกหกไปเถอะลูกพ่อรับได้
พ่อคะห้องนี้สกปรกจะตายไปเราย้ายไปอยู่ห้องหอมๆไม่ได้เหรอ
แต่ว่าพวกคนที่ถ่ายรายการทีวีนะพวกเขาชอบตามเรามาตลอดเลยนะลูกนะ
ว้า
ถ้าหากว่าเราย้ายไปห้องหอมๆนะเขาจะต้องตามเราเจอแน่ๆเลย
ถ้าเขาจับเราได้จะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าพวกเขาจับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนเราต้องเล่นละครไง แล้วเราจะต้องตาม
อ๋อ